โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan ครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็คือคลิปหลังจาก re-rank นะครับผมก็ในซีซั่นใหม่เนี่ย ผมก็จะมาบอกว่าผมจะเก็บเม็ดส้มตัวที่สามนะครับผมก็เม็ดส้มที่ผม ติดมาแล้วเนี่ยก็จะมี Allain เนาะที่ผมติดเป็นตัวแรกแล้วก็มีหยานะครับที่ติดเป็นตัวที่สองส่วนตัวที่สามของผมเนี่ยก็จะเป็น Biron นะครับผมก็เป็น offlane meta ตัวหนึ่งเลยนะฮะสามารถ burst แล้วก็รับ damage ให้เพื่อนได้นะครับผมก็มาดูกันนะครับว่า Biron ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี
ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เกมนี้ก็ rank con แล้วนะก็ผมก็แอบดันมาสักนิดนึงแล้วแหละก็คลิปนี้ก็ประมาณ con สองดาวสามดาวก็ว่าไปนะครับผม เกมนี้ก็กดห้ามากับเพื่อนนะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็ตัวละครประมาณนี้นะครับผมชนเลนกับเรียวมาเนาะ ต้นเกมมาเลนกลางก็เหมือนจะมี fight แล้วนะ เราก็ถ้าต้นเกมไม่มีใครสู้กับเราเราก็ฟาร์มไว้ก่อนนะครับผม patch นี้เนี่ยมีมอนเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับผมก็ตรงแท่น warp นั่นแหละก็ให้ feel เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมก็ offlane ก็มี creep ให้แย่งกันนะครับผมถ้าใครได้เนี่ยก็ ชิงความได้เปรียบไปก่อนเนาะก็รวยกว่านะครับผม อันนี้เราก็ชิงแค่ creep ก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนหกสิบวิเนี่ยก็ จะเกิดแล้วนะสำหรับมอนตรงแท่น warp นะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็บิโลเหมือนจะมาช่วยนะครับผม ก็อดได้ปูไปนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับผมตัวเราชนะเรียวมาอยู่แล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยค่อนข้างเล่นกันเป็นทีมเลยนะครับผมเติมกันตั้งแต่ต้นเกมนะ นี้ก็ทำให้ผมเนี่ย ได้มีที่ฟาร์มเยอะขึ้นนะครับผม ก็มาตีตัวเล็กเลยนะ โอเคตีไปนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาก็เพิ่งมาเคลียร์เลนนะ แล้วก็พอเราเคลียร์ได้เนี่ยแท่น warp เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมก็สามารถไปเติมเพื่อนได้ไวขึ้นนะสำหรับเลนมังกรนะครับผม ก็สามารถไปเติมเลนมังกรได้ไวขึ้นนะ ว่าไงเร็วมาที่ creep ได้สักตัวสองตัวเนี่ยเราก็เวลสี่แล้วนะ ว่าไงเร็วมา โดนตันไปดิ โอเคครับ ไม่รอดนะสำหรับช็อตนี้บอกเลยว่าแรงมากนะ พอเราคิวเสร็จเนี่ยเราก็ลงไปช่วยเพื่อนได้นะครับผม เพื่อนเราก็โดนไปหนึ่งแล้วนะ ว่าไงครับจังหวะนี้โอเคเพื่อนเราเข้านะครับผมเพื่อนขี่สเก็ตบอร์ดมาเติม patch นี้เนี่ยสเก็ตบอร์ดโกงมากนะครับผม หาโซนไว้ก่อนนะ อีกี้ค่อนข้าง low นะครับผม ผมหาเลงอีกี้นะครับผมโอเคครับ ulti ไปเกมหนึ่งโอเคครับได้มาตีไปก่อนนะครับผม โอ้โหไม่น่ารอดครับโดนสจวตแปะอย่างนี้นะโอ้โหเหลืองครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอดไลน์ Mello Topup แอดไลน์ Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็มีร้าน YouTube Premium มาแนะนำก็คือร้าน Shark Premium เริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทแถมฟรีวิวถึง สามสิบ วัน หากยังไม่พอเรามีแพ็กเกจสุดคุ้มรายเดือน แปดสิบเก้า บาทแถมฟรีวิวถึง หกสิบ วัน และยังมีโปร สอง ปีเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่ร้านกำหนด และมีแอปสตรีมมิ่งมากมาย เช่น Netflix Disney หรือ Bilibili สุดท้ายเรายังมีบริการหลังการขายตอบไวทันใจลูกค้าการต่ออายุเมลเดิม มีระบบการแจ้งเตือนวันหมดอายุอัตโนมัติล่วงหน้า หากสนใจสามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับผม หาฟาร์มไปก่อนนะครับผม ตัวเราเนี่ยยิ่งมีของเยอะยิ่งเก่งนะ บอกเลยสำหรับ Biron นะครับผม เกมนี้ผมเล่นเป็นสายกึ่งแท้งนะครับผม เพราะว่า Biron เนี่ยเขาแรงของเขาอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ulti ไป ตันไปนะครับผม ว่าไง โอ้โห บิโลไหลนะครับ ว่าไงบิโลไม่รอดนะครับผม เราตี trade สู้ไปได้นะครับ ตัวเรามีดูดเลือดเลยนะ ulti ใกล้มาละ ulti ไปครับ โอ้โห คิดรอดนะครับผมอันนี้ โอ้โห เร็วมามาอีก โอ้ อะไรวะ ผมบอกตามตรงนะครับ เกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นอะไรกันไม่รู้นะครับผม แทบจะไม่ฟาร์มกันเลยนะ ก็คือตายเกิดตายเกิดขี่สเก็ตบอร์ดชนกันอย่างเดียวนะครับผม ก็เกมนี้ต้นเกมก็จะมีนัวเยอะมากนะครับผม เลนกลางมี fight กันอีกแล้วนะครับผม ต้องหาอ้อมไปเล่นช่วยเพื่อนนะครับ นะมี fight กันจริงนะครับผม บอกตามตรงนะครับ สี่นาทีล่อกันไป อ่าสิบกว่าตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ ว่าไงหาดักไปเร็วมากไม่รอดครับผม ตัวเราเนี่ยดักเก่งมากนะครับผมบอกเลย เฮ้ยเสียฟรีเลือดน้อยป่ะ หาเก็บสไตล์กระปูไปก่อนนะครับผม ก็ถ้าเขาเข้ามาก็ไม่น่ารอดนะ ว่าไงเพื่อน โอเคครับ หามุมนะ โอเค ฟิกเข้าไปนะครับ เก็บเซฟิตมาได้นะ เราได้ป่าเข้ามาเราก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับช็อตนี้นะ บอกตามตรงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเกมนี้มัน fight กันแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับผม ต้นซีเดือดมากนะ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับผม ก็เลนล่างก็มี fight กันนะครับผม เราก็ฟาร์มชิลเลยนะ เดี๋ยวมาเขาก็เติมเลนเป็นว่าเล่นนะครับผม wave ตัวเองเนี่ยแทบไม่เคลียร์เลยนะ ก็ถ้ามีเวลาตีป้อมได้ผมก็จะตีนะครับผม ตอนนี้ stack ก็เต็มนะ หาดักไปก่อน โอ้โห เร็วมาเขาก็มาเติมไวนะครับผม เราชิงเดินก่อนเลยนะ เราเคลียร์ก่อนนะครับผม บีโลเดินมาอย่างนี้ไม่รอดครับผม โดนตันไป ulti นิดเดียวเพื่อน นิดเดียว โอเคครับ ยังไม่รอดนะครับผม นึกว่า นึกว่าเขาจะรอดแล้วนะเมื่อกี้ เขาเข้ามาสวนนะครับผม ก็โดนไปนะ โอ้โห เลี้ยวมาวาบอีกแล้วนะครับ ช็อตนี้ พอเราเคลียร์ creep เสร็จก่อนเนี่ยเราก็ได้เดินก่อนนะครับผมเราก็ไปเติม fight นะ เลนกลางเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องมี fight นะผมเขาเอายันในป้อมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเชื่อฝั่งตรงข้ามทำยอมใจเลยนะ รอลิงนะครับผมเฮ้ยค่อนข้าง low โอเคครับตันไป ulti ไม่รอดครับผม ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับ Biron ขนาดออกกึ่งแท้งนะครับผม combo เดียวก็คือหายนะบอกเลย โหเพื่อนเราโดนนะครับผมต้องเข้าไปรับนะ มิโลรอดหรือเปล่าช็อตนี้ เหมือนเขาจะสวนครับโอเค ulti ไป slow เร็วมากนะเตียวนะครับผมเราได้ stack นะโอเคเร็วมาแข็งนะครับผมดักนะครับผมโอเคโอ้โหตันไม่โดนครับช็อตนี้ ค่อนข้างพลาดเลยนะสำหรับช็อตนี้นะ เร็วมาว่าไงโอ้โหเร็วมาเขาสวนนี้ครับไม่รอดครับผมอยู่ดีๆเข้ามาสวนเฉยนะนี่ก็โดนผมไปดิ ตัวเราเด้งโลโหดอยู่แล้วนะครับผม เฮ้ยเอ้ยตัวอะไรมาวะโอ้โหผมโดน อีกี้สไลด์สเก็ตบอร์ดตายนะครับผม นี่ก็คือความเกรียนของ patch นี้นะคือสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันมันไม่มี cooldown ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าหมายถึงตายแล้วเกิดได้เลยนะก็คือแบบอารมณ์แบบมัน cooldown แค่ยี่สิบกว่าวิป่ะแต่ประเด็นคือแบบมันใช้ได้ตั้งแบบต้นเกมยันท้ายเกมมันทุกคน fight ก็อด fight อะไรมันใช้ได้นะครับผม หาดักตัวบาร์นะโอเคอีกี้มาแล้วครับผมโอ้โหไม่รอดครับผมเพื่อนเราก็โดดมาด้วย โอเคครับเก็บมาได้สองนะโอเคครับผมรอดได้นะช็อตนี้คุ้มเลย เหมือนเพื่อนเราจะเสียนะครับผมโอ้โห กลายเป็นแลกกันซะงั้นนะครับผม เรียวมะรอดนะ ว่าไงเรียวมะจะสวนผมหรือเปล่า มี ulti มี Diminisher พร้อมนะครับผมเข้าแทงเราก็แค่รับไปนะ ว่าไงสวนหรือเปล่า โอเคเพื่อนเรามาเติมนะครับผมช็อตนี้ไหวแน่นอนสวยครับ ก็ตายห้านะครับเราก็ชิงตีบ้านเลยตีป้อมได้นะครับผม ต้องรีบตีนะครับฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเขาจะขี่สเก็ตมานะ เวทได้เวทนะครับผม นั่นมาแล้วน่ะ <laughs> สเก็ตบอร์ดค่อนข้างโกงเลยนะครับผม บางตัวใช้ combo กับสเก็ตบอร์ดได้ด้วยนะครับอย่างเช่นพวกคิโลคิล่านะครับผมกด ulti สไลด์สเก็ตนี่คือทะลุทุกอย่างเลยนะบอกเลยว่าโกงมากนะครับผม อีกนิดเดียวก็จะได้เกาะสะท้อนแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแต่ตัว damage โกงๆเยอะเลยนะครับผม การเวทสำหรับ Biron เนี่ยจะออกหรือไม่ออกก็ได้นะครับผมแล้วแต่สถานการณ์เนาะเพราะว่าตัวเรามาเด้งโล่เยอะอยู่แล้วนะครับผมโล่ก็รับ damage เวทได้ค่อนข้างดีเนาะ ก็หาดักไปนะครับผม โอเค สจวตอยู่นี่นะครับผมเหมือนอิกกี้จะขึ้นบนนะเมื่อกี้โอเคเพื่อนเราโดดนะครับผม เรารับให้เพื่อนนะบิโลว่าไง ตีไปไม่รอดครับผมช็อตนี้โคตรแรง เดี๋ยวมาว่าไง เดี๋ยวมาจะเอาอีกตัวนะครับผมแล้วเพื่อนเรามาไง นี้ก็ไม่รอดนะครับผมเก็บไป double kill ผมติดใจ Biron ตรงนี้แหละทุกคนคือตัวมัน อ่าติด meta นะครับผมแถมตัวค่อนข้างที่จะรับตีนได้เยอะเลยนะครับผมก็คือรับ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือถ้าตีก๊อตเนี่ยเราสามารถไปแทงก๊อตให้เพื่อนตีได้เลยนะครับผมตัวเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกเนี่ยก็จะเป็นค้อนนะครับผมให้มันแบบ boost damage แล้วก็ได้เลือดมาเพิ่มด้วยนะ ก็อันนี้เราก็ออกกันนะครับผมเข้าป่าฝั่งตรงข้ามนะ โอ้โหบิโลเข้ามาอย่างนี้นะครับผมโอ้โห ulti ผมอย่างนี้ บอกเลยว่า ulti ผมนี่โดนแทบทุกตัวเลยนะเมื่อกี้ แล้วเพื่อนเราเข้าไปเล่นไง เหลือสองตัวนะครับผม เหมือนจะรอดไปนะ โอ้โหเพื่อนเราซูมได้ครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะ เคลียร์วงเคลียร์ wave อะไรไปก่อนนะครับผม เราชิงพื้นที่ได้ก่อนนะ รับเพื่อนด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย carry เป็นสจวตนะก็ต้องให้ป่าเราจัดการนะครับผมแล้วก็รับตัวอื่นให้ป่าเราแทนเองนะครับ ตีล่างป่ะเพื่อน wave เราเข้าเยอะมากนะครับผมสำหรับเลนล่างเนาะ ตอนแรกผมก็กะจะ warp กลับแหละแต่มุมค่อนข้างดีนะครับผมเปิดไปนะตายบ้าบิโลโอเคครับเพื่อนเราโดดค่อนข้างสวยเลย ช็อตนี้นะครับอือหือเก็บมาได้สามตัวคุ้มจัดนะครับผมสำหรับทีมผมเรียวมะเรียวมะ โอ้โหไม่ถึงนะครับผม stack ไม่มีนะคือถ้าเมื่อกี้ผมมี stack เนี่ยถ้าผม flick เข้าไปเนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ถึงนะครับผม ก็ไม่มีอะไรก็หาเก็บ object อะไรไปก่อนนะครับผมมันก็ใกล้จะถึง สิบห้านาทีแล้วเนาะก็ก็จะเกิดนะครับผมชิงเก็บ object ตอนนี้เนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่านะครับผมฝั่งตรงข้ามเขาก็มาตี dark เนาะ พอเราเห็นเนี่ยเราก็หาเล่นเลยนะ ตัวเราแรงอยู่แล้วครับโอ้โหเพื่อนโดดโคตรสวยแล้วผมเข้าไป ulti ไง อือหือ ชิบหายนะครับเรียวมาแทงเพื่อนเราตายไปหนึ่งตัวนะ แต่เพื่อนเราเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านะครับค่อนข้างคุ้มเลย ต้องอ่าถอยกันนะ เฮ้ยเรียวมะ โอ้โหเรียวมะแหลมอย่างเงี้ยครับ เหลืองจัดนะครับสำหรับเรียวมะโอ้โหทยศฟิกนะ ว่าไงสำหรับชั้นนี้ เดินตามติดเลยนะครับผม เก็บ stack ไปก่อนนะ wave ล่างเหมือน wave จะเข้านะครับผม โอเค เพื่อนเราน่าจะเก็บสจวตได้แหละ เดี๋ยวเคลียร์ wave ให้เพื่อนนะครับผม โอเคได้สจวตมาแล้วครับ เดี๋ยว flick เอาอิกกี้นะ โอเค flick ulti อือหือ ไม่รอดนะครับผมสำหรับอิกกี้ ตีบ้านไปเลย ตัวอะไรเกิดอะ เหมือนจะเป็นบิโลนะครับผม ช่วยไงดีเนี่ย โอเค ดีนะครับเพื่อนเราช็อตกันโดนนะ โอเคครับผมได้เกิดพอดีแล้วนะ โอเคครับต้องรับตีนให้เพื่อนนะ ตัวเรารับตีนค่อนข้างเก่งครับ ทุกคนดูดิ อันนี้คือผมแทงป้อมอยู่นะ เชี่ยเวอร์จัด อย่างเวอร์นะครับสำหรับช็อตนี้นะ แทงป้อมโคตรนาน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Biron นะครับผม ก็เป็นการดันแต้มของผม ก็เป็น Biron มือใหม่เลยนะ ก็เกมนี้ก็ได้อ่าเหรียญทองมาด้วยนะครับ เกมนี้ก็ kill ไปสิบหก kill นะ เหลือจะเชื่อนะครับ fight ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game นะครับผม ก็เกมนี้ก็ทำให้ผมอ่าได้รู้นะครับว่าต้นซีเนี่ยค่อนข้างเดือดเลยนะครับผม ก็ถ้าผมเล่นไม่ถูกใจใครก็ขอโทษอ่าขออภัยด้วยนะครับผมก็ผมก็เป็นมือใหม่ Biron เหมือนกันนะผมก็สำหรับใครที่เล่น Biron เป็นก็มีความคิดเห็นอะไรจะเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์บอกผมได้นะครับผมผมก็จะนำไปปรับใช้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับเม็ดส้ม Biron เนี่ยก็มาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอขอบคุณครับ